อา
ไอ้ก่อนที่ว่าเราจะทำจะปลูกเนี่ย
ครับ
ต้องสำคัญเราต้องวางแผนให้ดีแล้วค่าใช้จ่ายก็จะลดตามแผนที่เราคิดไว้เนี่ย
ครับ อาครับผม
ครับ ถ้าเราวางแผนไม่ดีแล้วมาเสริมตอนหลังอ่ะเงินทั้งนั้นเลย
ใช่
เงินแล้วก็ทำยากด้วย
ครับ
อาจจะโดนต้นโดนกิ่งโดนก้าน
อา
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราทำซะทีเดียว
ครับ
ใช่ไหมจบทีเดียวถึงจะลงทุนสูงนิดก็ให้จบทีเดียว
อาใช่
จะดีกว่า
ครับเขาเรียกว่างบประมาณไม่บานปลายเนาะ
ดีกว่ามาเสริมตอนหลัง ใช่ใช่ครับ
เนี่ย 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 เนี่ยฝากคำพูดของ
ใบสวย
ของพี่ประภาสไว้เลยว่า เรายอมลงทุนหน่อย บางคนน่ะ
ใช่ใช่ใช่
จะประหยัดจะทำเล็กก่อนแล้วค่อยมาเติม
ใช่ใช่มันไม่
กลายเป็นว่ามา มาเสียหลายต่อ
ใช่แล้วอีกอย่างทุเรียนก็สมบูรณ์ไม่พอ
อา ครับ
อ่าเพราะอย่างนี้เขากินอาหารพอเลย
โอ้ เนี่ย
กินกินเหลือเฟือเลยอาหารนี่
ครับ แล้วรากเขาก็แผ่ทั่ว
ใช่แผ่ได้เลยกิ่งก้านสาขาเข้าไปแล้วไปแล้ว
อย่างเงี้ย อาไม่ ไม่ไม่กลัวว่าจะล้มหรืออะไรเหมือน
ใช่ใช่อ่า
อันนี้ขนาดของ ของพี่ประภาสไม่ได้ ไม่ได้ทำสมอบกเลยนะ
ไม่ต้องยันไม่ต้องไม่ต้องค้ำยัน
<chuckles>
ไม่ต้องเลยปล่อยธรรมชาติ
เนี่ยยังไม่ได้ทำสมอบกเลยนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
แต่รากเห็นไหมเจ๊เล็ก ถ้าเปรียบเทียบเลยว่าถ้าชุดรากเนี่ยมัน
ใช่
มัน มัน มันกระจายอ่ะ มันก็เรื่องลมมันก็จะเบาหน่อย
ใช่ใช่เรื่องลมมาอะไรมาก็เขาเขา
ไม่และแล้วมันโปร่งได้ไงมันโปร่ง
อา
แข็งเขาแข็งตัวพอ
เขาแข็ง
อ่า
ทั่วไปที่ตุ้มเล็กๆที่เราเห็นเนี่ยเจ๊เล็ก เขาจะต้องมีสมอบกค้ำกันเลย
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าอย่างเงี้ยเวลาเจอลมแรงๆเขาก็ไม่ไหว
ครับ ครับ
เนี่ยครับ แล้วก็อย่าง อย่างที่จริงๆอะผมชอบใจที่สุดก็คือเมื่อวาน
ป้าป้าเข้าลมสักนิดนึง
อ่า ชอบใจที่สุดของพี่ประพัฒน์เมื่อวานคือเรื่องระบบน้ำ <chuckles> เพราะว่าระบบน้ำเนี่ย ชอบที่สุดคือเปิดแค่สองครั้ง
<laughs> เปิดสองครั้ง
อันเนี้ยคือ
นี่เมื่อเช้าเปิดไปแล้ว
ครับ
รถสองครั้งแล้วก็รีบรีบมา
เนี่ยเลยบอกว่าเท่าไหร่นะครับ เจ็ด เท่าไหร่อะ สะกี่ต้นนะถึง
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบต้นอะท่านผู้ชมเปิดสองครั้งอะ
ครับ
แล้วถามว่ามันทุ่นเวลาแล้วเวลาของเราเนี่ยเป็นเงินเป็นทอง
ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วเราไปทำ
เวลาเราไปทำอะไรอย่างอื่นได้อีกเยอะเลย
ใช่ อย่างนี้หมายความว่าเราปลูกเท่าไรก็ได้
ครับ
ครับเพราะปลูกบริหารงานได้เลยมีลูกน้องก็ไม่ต้องใช้ใช้หลายคน
เนี่ย ครับ เราเรายอมให้เวลาในการวางแผนเยอะหน่อย
ใช่ใช่เยอะหน่อยนะ
ลงทุนช่วงแรกเยอะหน่อยแต่สุดท้ายมันจะประหยัดระยะยาวหมดเลย
เยอะหน่อย ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้ อันนี้ขอฝากท่านผู้ชมไว้เลยว่า
ครับครับ
อันนี้เป็น เป็น ยัง ยัง ยังชื่นใจครับเห็นตรงนี้ชื่นใจ
ครับ
อุ้ยแต่ผมว่าเขาเอา